Affirm the positive, visualize the positive, and expert the positive, and your life will change accordingly. เป็นการยืนยันในสิ่งที่จะเป็นพลังบวก จินตนาการถึงสิ่งที่เป็นพลังบวก และจงเชี่ยวชาญในสิ่งที่เป็นชีวิตทางด้านพลังบวก แล้วชีวิตของคุณก็จะไปเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปตามพลังบวกที่คุณคิดนั้นๆค่ะ นี่มันเป็นกระบวนการสร้างนะคะชีวิตใหม่แบบง่ายๆ ซึ่งพลังทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในตัวคุณค่ะ เพียงแค่ใส่ในเรื่องของกระบวนการที่มันสอดคล้องตั้งแต่ในกระบวนการความคิด กระบวนการสร้างจินตนาการ และกระบวนการความรู้สึก การพูดและลงมือทำและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นผลลัพธ์ตามการที่คุณได้กระทำนั้นๆ เป็นเรื่องกรรมกำหนดได้ด้วยตัวเอง นี่เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในยุคพลังงานใหม่ที่ใครๆก็ลงมือทำได้ และหวังผลเป็นผลลัพธ์ในรูปแบบที่จับต้องได้ในการลงมือทำของคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ